สิ่งนี้นั้นเลิศมากๆสดใสโลกสวยสีขาวผมเงาตัว glow ผิวสุขภาพดีตื่นมาหน้าก็เป็นแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach นะคะ คลิปนี้นะคะพีชก็จะมาแชร์ Summer Item ที่เป็น must have นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศก็คือร้อนได้อีกนะคะ ร้อนแล้วร้อนอีกร้อนขึ้นไปอีกกว่าที่เคย เราก็รู้สึกว่าของที่ใช้อยู่บางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับในช่วงนี้นะคะ เลยจะมาแชร์ว่าช่วงนี้มีอะไรที่พีชอยากจะแนะนำแบบเป็น must have เหมาะกับ summer มากๆ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำสระผมเสร็จแต่งหน้านิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าหยิบของที่ใช้ในช่วงนี้มาเมาท์มอยกันดีกว่า นี่นะคะเราก็เพิ่งสระผมมาเลยมาเริ่มด้วยแชมพู conditioner กันก่อนนะคะ เป็นไอเทมใหม่ที่หยิบมาใช้ในช่วงซัมเมอร์นี้เลย เพราะว่าเราต้านทานความร้อนไม่ไหวจริงๆ แม่ต้องการความสดชื่นสดใจนะคะอ่ะนี่ก็คือสระผมเสร็จเรียบร้อยจะบอกว่าสบายมากและเย็นมากๆ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นน้องใหม่มาแรงค่ะทุกคนจาก TSUBAKI นั่นเอง ตัวนี้นะคะก็คือ TSUBAKI Premium Cool and Repair Set นั่นเองนะคะ มีทั้งแชมพูแล้วก็ conditioner เลยแพ็กเกจจง packaging คือน่ารักสดใส summer vibe มากๆนะคะไปตั้งในห้องน้ำก็รู้สึกมีความสดชื่นแล้ว และความพิเศษกว่านั้นของสูตรนี้นะคะ ก็คือเขาเป็น Limited Edition นะจ๊ะ เซตนี้พรีเมียมพิเศษยังไงนะคะ มาเริ่มต้นที่ตัวแชมพูกันก่อนนะคะ ตัว TSUBAKI Premium Cool and Repair Shampoo นะคะ เป็นแชมพูสูตรใสที่ไม่มีซิลิโคนค่ะ ส่วนประกอบของเขาก็จะมีทั้ง TSUBAKI Oil Royal Jelly แล้วก็ soy protein นะคะ เวลาสระก็จะมีความเย็นสบายสดชื่นมากสระแล้วผมก็คือรู้สึกสะอาดจริงๆ ยิ่งหน้าร้อนก็คือเหงื่อเยอะฝุ่นเยอะไม่ไหวนะคะสระผมทุกสองวันเลยสระแล้วเบาหัวมาก TSUBAKI นะคะเขาบำรุงผมดีมากอยู่แล้วค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ ให้ผมที่หอมนุ่มเงานะคะ ไม่ดูกระด้างเลยสะบัดผมรับอากาศร้อนได้เลยนะคะ แล้วก็ระหว่างวันนี้เขาก็ช่วยปกป้องผมที่แห้งเสียจากการโดน ยู วี อีกด้วยค่ะ แชมพูแล้วนะคะก็ตามด้วย conditioner ต่อเลยค่ะ เพื่อการบำรุงแบบจัดเต็มนะคะ TSUBAKI Premium Cool and Repair Conditioner นะคะ แนะนำให้ใช้คู่กันเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาช่วยบำรุงผมเสียได้ดีมาก เนื้อ conditioner ก็ไม่หนักผมนะคะ สามารถล้างออกได้ง่ายเลย ผมที่ได้ก็คือจะมีความสลวยสวยเงาแบบจัดทรงง่ายสำหรับกลิ่นนะคะ ถูกใจมากเหมาะกับซัมเมอร์หน้าร้อนมากๆเลย เพราะว่ากลิ่นเขาจะมีความหอมหรูๆแต่ว่ายังให้ความสดชื่นอยู่นะคะ ที่สำคัญ TSUBAKI คือกลิ่นติดผมดีมากอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาเดี๋ยวต้องไปไดร์ผมแล้วก็มาเซ็ตผมกันเลยนะคะเดี๋ยวจะมาเจอกันตอนสวยๆค่ะเธอผมเงามาก นี่ตึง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 หอมนุ่มเงาสวยนุ่มลื่นไม่มีกระด้างเลยนะคะ เราก็ไดร์อันนี้คือไดร์แบบไดร์ปกติไดร์ทั่วไปแค่ไดร์ตรงง่ายๆนะคะ เดี๋ยวพี่ขอไปเซ็ตผมนิดนึงวันนี้ว่าจะม้วนลอนเบาๆเพราะว่าตอนบ่ายมีนัดไปเจอคุณหมอด้วยก็รู้สึกว่าคุณแม่อยากสวยเป็นพิเศษนิดนึง ผมที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากม้วนผมตามนี้นะ ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆของพีชได้นะคะพีชทำ tutorial เกี่ยวกับการม้วนผมไว้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น finish วันนี้ คือต้องอวยเลยว่าสิ่งนี้นั้นเลิศมากๆ คือที่พีชชอบอย่างแรกเลยนะก็คือเย็นสดชื่นสบายหนังศีรษะมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องควบคุมความมันด้วย ที่สำคัญก็คือผมที่ได้ ให้ดูว่าอันนี้เนี่ยก็คือใช้แค่แชมพูแล้วก็ conditioner นะคะพีชไม่ได้ลงน้ำมงน้ำมันอะไรเลย ก็คือช่วยในเรื่องของให้ผมเนี่ยดูเงาดูสุขภาพดีนะคะ ใช้เสร็จปุ๊บสระผมไดร์ผมอะไรผมก็คือสวยเงาอย่างนี้เลยเหมือน feel เข้าร้านมาเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ finish look ของผมวันนี้คือชอบมากคือซัมเมอร์เรารู้สึกว่าผมมันจะต้องดูเงา ผิวตัวมันก็จะต้องดูสวยคือมันจะต้องแบบไปควบคู่กันน่ะมันจะเงาหน้าเงาตัวผมกระด้างไม่ได้ใช่ไหมก็ลองไปใช้ตามกันดูได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็ขายเป็นเซ็ต Limited Edition ค่ะ มีทั้งแชมพูแล้วก็ conditioner เลยนะคะ คุ้มมากๆ ราคาแค่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อกันได้ที่ Matsumoto Kiyoshi นะคะ หรือว่าช่องทางตามนี้เลยค่ะ Move on จากผมสวยๆนะคะ ไปส่วนอื่นกันต่อค่ะสำหรับงาน body นะคะ มี สอง ตัวที่หยิบมาใช้บ่อยมากในช่วงนี้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Rexona Motion Sense Shower Clean นะคะ Dry and Fresh ตัวนี้ก็เป็นสเปรย์ฉีดดับกลิ่นจักรสเหงื่อต่างๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแต่ก่อนเนี่ยพีชก็จะเป็นคนไม่ได้มีเหงื่อเยอะ กลิ่นตัวไม่ได้รุนแรงอะไร แต่รู้สึกว่าช่วงนี้มันร้อนเกินไปจนตัวแบบตัวเริ่มเหนียวเหงื่อเริ่มเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าต้องการความ fresh แล้วก็ความสดชื่นทันทีที่อาบน้ำนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยพีชก็จะซับตัวให้แห้งแล้วก็ฉีดตัวนี้เลย คือเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยมากจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยไป Tomorrowland แล้วปรากฏว่าเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะก็จะมีพนักงานอ่ะมาฉีด Rexona ให้หรือว่ามี Rexona มาตั้งไว้ให้แล้วก็จะยกแขนแล้วก็ฉีดฉีดฉีดใช่ปะคือมันเป็น feel แบบเฮ้ย ฉันเพิ่งไป festival ครั้งแรกแล้วมันรู้สึกดี แล้วมันรู้สึกแบบประทับใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลิ่นนี้ก็เลยกลายเป็นกลิ่นที่แบบชอบมาก มีสิ่งนี้ติดบ้านไว้ก็จะช่วยให้เราแบบ feel fresh นะคะ แล้วก็ลดกลิ่นเหงื่อลดแบบความเหนอะหนะความรู้สึกแบบเอือดตัวได้ อันนี้คือลองนะคะ ล่าสุดคือมีโปรด้วยพีชก็คือสอยตุนไว้เลย พูดถึงซัมเมอร์สิ่งที่นึกถึงก็คือแดดความร้อน ยู วี นะคะ คือเราจะปกป้องรังสี ยู วี แต่หน้าไม่ได้ก็ต้องทากันแดดที่ตัวด้วย ซึ่งพูดเลยว่าเอานิสารภาพเลยว่าเป็นคนขี้เกียจนะคะ จะมีเฉพาะวันที่ขยันเช่นต้องออกไปเจอแดดหนักๆจริงๆ หรือว่าไปทะเลหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะทาบ้าง เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะเหนียวตัวนะคะ อันนี้เป็นของใหม่ที่แบบพีชลองใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกันแดดที่เนื้อตอบโจทย์มากเหมาะกับซัมเมอร์มากๆนะคะ ก็คือสิ่งนี้จากมิซูมินะคะ ตัว ยู วี Bright Body Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก Anti Pollution ตัวนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่พี่ตั้งใจทาทุกวันนะคะ เพราะว่าแดดมันแรงจริงๆ แค่ออกไปตากผ้าหลังบ้านก็คือตัวฉันจะไหม้แล้วนะคะ เวลาที่พีชใช้กันแดดตัวนี้พีชก็จะไม่ทาโลชั่นที่ตัวแล้วนะ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปนะคะอาจจะรู้สึกแบบหนักเกินไปสำหรับหน้าร้อนเนาะ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือ finish หลังทา คือมันจะให้ feel แบบผิวดูสุขภาพดี ผมดูสุขภาพดี หน้าฉ่ำ glow แล้วผิวตัวก็คืออิ่มน้ำขึ้นมาด้วย นี่คือผลจากการทาโลชั่นกันแดดนะคะพี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันให้ feel ที่ดีแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะทาไปปุ๊บเนี่ยเนื้อเขาก็จะมีความเป็นเนื้อเซรั่มซึมไวแล้วก็ที่สำคัญคือกลิ่นมันไม่แรงเกินไปมันไม่ตีกันไปหมดอะไรเงี้ยใครที่ตามหากันแดดตัวนะคะลองของมิซูมิเนื้อดีมากชอบมากค่ะตัวไปแล้วกันแดดหน้าอันนี้เป็นตัวที่พีชใช้แล้วชอบในช่วงนี้เลยของ Eucerin ค่ะตัวนี้คือ Eucerin Hydro Protect นะคะ Ultra Light Fluid นั่นเอง เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกก็คือเหมาะกับแดดประเทศไทยมากๆคือกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันกันรังสี Blue Light ได้ด้วยซึ่งเป็น Blue Light จากแสงแดดเนาะพีก็ชอบใช้ตัวนี้ตรงที่ว่าเนื้อเขาเบามากเบาสบายหน้ามากจะทาสองข้อนิ้วกว่าๆก็ไม่รู้สึกเหนียวหน้าเลยนะคะแล้วซึมไว finish ผิวที่ได้เนี่ยก็จะเป็น finish เหมือนเราทามอยเจอไรเซอร์บางๆลงบนผิวแล้วคือถ้าวันไหนที่พี่ทากันแดดตัวนี้ก็จะไม่ได้ลงมอยเจอไรเซอร์เยอะจะเป็นน้ำตบเป็นเซรั่มแล้วก็ตามด้วยกันแดดเลยนะคะรู้สึกว่ามันไม่ทำให้หน้าหยาหน้าเป็นคราบตัวนี้นะคะพี่ก็ถามทางทีมเภสัชที่ดูแลแบรนด์แล้วนะคะว่าคุณแม่เป็นคนท้องอย่างเราเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะกันแก่ด้วยกันแดดนะคะหมวดสเปรย์นะเรามีสองอันที่รู้สึกว่าอยากจะแนะนำนะคะสำหรับสเปรย์ที่เป็นตัวฉีดหน้าก่อนแต่งหน้า prep ผิวเตรียมผิวหรือว่าใช้ในการเซตหน้าระหว่างวันก็ได้นะคะตัวนี้คือของ La Roche-Posay นั่นเองตัว Zero Zinc เป็นตัวที่มี Zinc Sulfate นะคะแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยเรื่อง soothing ด้วยคือตัวนี้สำหรับพี่เขาช่วยเรื่องคุมมันได้ด้วย feel สเปรย์น้ำแร่แต่ก็ไม่ใช่น้ำแร่เปล่าๆ pure ๆนึกออกใช่ไหมคะมันก็มีสารในเรื่องของการบำรุงแล้วก็ soothing ผิวด้วยเหมาะมากๆสำหรับช่วงหน้าร้อนที่รู้สึกว่าหน้ามันหน้าเห่อะง่ายนะคะตัวนี้ก็เป็นเซรั่มไม่ใช่เซรั่มตัวนี้เป็นสเปรย์ที่เราชอบมากร้อน สดชื่น ขอมา recommend รองพื้นที่ชอบในช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้งานผิวแต่ก็ยังอยากให้มันมีความรู้สึกว่าเหมาะกับหน้าร้อนไม่ได้ฉ่ำ dewy หรือว่าแบบอุ้ย glow จนเกินไปหน้าวาวจนเกินไปแบบออกไปข้างนอกปุ๊บก็คืออย่าแล้วนะคะก็จะแนะนำเป็นตัว Maybelline Fit Me Fresh Tint ตัวนี้เลยนะคะนี่ก็ติดใน Favorite of the Year ของพีชด้วยนะเป็น tint ที่เนื้อสบายผิวแนบผิวดีมากแล้วมันปกปิดได้ประมาณนึงเลยนะคะเป็น light to medium แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่หยาต่อให้แบบผิวมันดูเป็นผิวมันจะไม่ได้แบบ dewy หรือฉ่ำเกินไปนะแล้วก็ไม่ได้ matte เกินไปคือเป็นแบบ natural finish อยู่ตรงกลางๆ feel ว่าผิวสุขภาพดีตื่นมาหน้าก็เป็นแบบนี้เลย woke up like this อะไรอย่างนี้นะคะผู้ชายไม่งงไม่ตกใจอันนี้พี่ใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะชอบมากจริงๆคนมันให้ผิวแบบเนี่ยวันนี้ก็ใช้แล้วก็ลงแค่คอนซีลเลอร์หน้าคุณแม่ก็คือดูแบบดู glow ดูมีออร่าป่ะ มันไม่ได้ feel เปียกหรือว่าอะไรเลยนะคะชอบมากๆก็เป็นรองพื้นประจำหน้าร้อนที่ให้ผิวแบบ finish ผิวสบายๆนะคะ makeup แบบ glow glow my skin but better ลองดูตอนนี้ค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นภัยพิบัติแล้วนะคะความร้อนหรืออะไรต่างๆเนาะก็คือจะมั่นหน้ามั่นใจว่าแบบไม่ล็อกเมคอัพอะไรเลยก็ไม่ได้นะคะพีชจะแนะนำว่าทุกคนควรจะหา makeup setting spray นะคะอันนี้ก็คือหาซื้อไม่ยาก ตาม Sephora แล้วก็ราคาไม่แรงจนเกินไปด้วยนะคะ ของ Sephora ค่ะตัว Makeup Setting Spray นะคะเนี่ย Setting Spray นะคะ ตัวนี้คือเขาเขียนเลยว่า sixteen hour wear transfer proof sweat and humidity resistant นะคะ คือเป็นแบบตัวที่เหมาะกับอากาศอย่างเงี้ย อากาศแบบอึมครึมงงงร้อนร้อนอบอ้าวนะคะ ก็ช่วยล็อกเมคอัพได้ ตัวนี้ล็อกเมคอัพได้ดีมากๆ แล้วก็มันไม่ พี่ว่าสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยมันกำลังพอดีนะ มันอาจจะไม่ฟุ้งเหมือนแบบสเปรย์ที่อัดแก๊สนะทุกคน แต่ว่าให้ดู mist มันค่อนข้างที่จะกระจายตัวดี ไม่ได้แปะออกมาเป็นน้ำนะคะ ก็เป็น setting spray ที่พีชจะฉีดหลังจากที่เราลงผลิตภัณฑ์ที่เป็น liquid เรียบร้อยแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็เซตทุกอย่างหลังจากนั้นแต่งหน้าเสร็จปุ๊บล็อกอีกหนึ่งรอบนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยล็อกอีกหนึ่งรอบค่ะ มี finish look makeup ก็จะประมาณนี้เลย สำหรับน้ำหอมประจำซัมเมอร์นี้นะคะ ขอยกให้กับ Burberry Eau de Toilette สีเขียวนี้เลยค่ะ คือพี่รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันพี่จะไม่ใช้ perfume เนาะในช่วงหน้าร้อนเพราะว่ากลิ่นมันจะ intense แล้วมันจะแรงจนเวียนหัวนะคะ ตัวนี้เป็น อี ดี ที ซึ่งเราก็รู้สึกว่ากลิ่นเขามันแบบความแน่นกำลังดี แล้วก็มีความ fresh ของกลิ่นอยู่ ซึ่งรู้สึกสดชื่น หน้าร้อนเราต้องการความสดชื่น ทุกคนจะมาอบอุ่น feel warm feel แบบ ดอกไม้คงค่ะไม่ไหวแล้วจริงๆ ต้องการความสดชื่นนะคะ ตัวนี้ก็คือให้ feel สดชื่นดีมาก แล้วก็ยังมีความเป็นแบบคุณหนู ยังมีความดูหรู ยังมีความดูแพง แต่ว่าสดใสและความสดใสโลกสวยสีขาวผมเงาตัว glow นะคะ ได้เลย อันนี้ก็ฉีดเลยแล้วกันนะคะอันนี้ต้องตัวหอมนิดนึง fresh มากคุณแม่แบบสดชื่น fresh สุดๆ ไปเลยนะคะ ก็ซัมเมอร์ซัมใจอยากจะสดชื่นสดใสก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตามคลิปนี้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่รายละเอียดทั้งหมดไว้ใน description box นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy คลิปนี้กันเนาะแล้วก็อยากดูคลิปอะไร คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย